ปูขาเก เวลานาทีโซเซเฮฮา
รู้สึกน้องไม้จะไม่ค่อยตั้งใจอ่านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
แม่
คุณครูแมวค่ะ คุณครูแมวค่ะแม่จะไปบอกครูแมวนะคะ โอเคไหมคะดูเด็กน้อยสิ <laughs> เอ้ย FC จ๋าดูดิคนขี้เกียจอ่านหนังสือ อ่านยัง ทำไมจะรีบไปไหนถามหน่อยจะรีบไปไหนมีเป้าหมายแน่ ฮะ
รีบไปเล่นน้ำ
นั่นเห็นไหมล่ะ ก็ก่อนที่จะไปเล่นหนูก็ต้องทำงานให้มันตั้งใจก่อนสิลูก ทุกงานออกมาให้มันดี
อาบูเกียว
ทำครั้งเดียวจบแล้วก็หนูจะได้ไปเล่นน้ำอย่างสบายอกสบายใจ นะ
ก็อยาก อันนี้หนูจะมาอ่านนะคะ
อือฮึ อ่านแบบตั้งใจไหมคะ โอเค
อี กา ตาดีดูปูขาเก เวลา นาทีโซ เซมาเฮ ฮา เสมา
เก่งมากคำนี้ปกติน้องไม้จะอ่านไม่ค่อยได้นะวันนี้อ่านได้เก่งจัง
เสมาเทยา เกเร สาเก นาลี ทาสีมีสีหาลู มะลิกะปิกะทิ วิธีวิชา ทะเล วีระ กะลา
เก่งมาก
หา เหา ทุละ ทะลุ ปุปะ เกาขา สีเทา อายุ ชะนี ขาโต ไปไว ในนา กำยำ ละบำ ทำไม โคดำ ใบยา ลำไยมะไฟ ใจดี ไถนา โลเลโซเซโมเมโยเย
เก่งมาก เก่งจังเลยอ่ะ พัฒนาขึ้นเยอะเลยเนี่ย
อาสาพาโคกัมยำไปไถนาไว้ไว้สุดาดีใจอาวีละใจดีพาไปทะเล อีกามาดูปูขาเกโซเซไปมา
เก่งจังเล
อันนี้สระอ
ย
กอ กจอจดอดตอตองปองปอง ปองปอง คอองคอง
ฮะ
คอง
ตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก
ขอไข่ขอ
ก็
องของ
ฮะ
คอองคอ
ไม่มีงองูหรอกขออขอ
ถูกแล้ว
แต่หนูอ่านว่าขอองของไง ขออขอ
ขออของ
ขออขอ
ขออของ
ขอ
ขอ
ขออขอ
ขออของ
ขอ
ขอ
ขออขอ
ขออของ
ไม่ของนี่ขอ
ของ
ขออขอ
ขอองของ
แกล้งใช่ไหม
เอ๊
<laughs>
ขอ พออพอฟออฟอสอ
เฮ้อฟออฟอเหรอลูก เดี๋ยวแป๊บนึงลูก ปุ้นปุ้น ขอขอต่อลูก ไหนคะ นี่นี่นี่ขอขอ
ขอ ขอ อขอ งอองอ สอสอทออทอนอนอยอยรอรอปีจอพอดีขอดู สอหอลีลอ ชิงกอ สะดอ มอซอ กอมะลิ คอขาตางอ อาสีซอ
เก่งจังเลยลูกสาวแม่เก่งที่สุดเลย
บิดา บิดาขอดูชาลีสีซอ ตาพาอาดูกอมะลิ สีดา มี มะละกอมาพอดี
เก่งมาก
สะดือมือถือกา
เฮ้ยเฮ้ยไอตรงนี้ล่ะลูกเนี่ยสระอะไรคะ
สะอือ
เออ
กออือกือตออือตือดออือดือตอตออือตือปออือปือ ปออือปูออืออือขออือขือชออือชือทอทออือฉือพออือพู
ตัวอะไรคะ
แอผาพึ่ง
พอเพิ่งออกเสียงว่า
ถอ
<coughs>
ผออผอ
ไม่ผออะไรผอสระอะไร ผออือ
พออือผือซออือซือ
ไม่ซอลูกตัวอะไรจ๊ะ
สออือสือ
ค่ะ
ฮออือฮือคออือ
ไม่ฮอลูกตัวอะไร
หอ หออือหือ
ถูกต้อง
คออือคือลออืองือชออือชือสออือซือทออือทือนออือนือพออือพือมออือมือยออือยือลออือลือวออือวือหออือหือ
ไม่หอค่ะไม่หอตัวอะไร
หออือฮือ
เก่งมากค่ะโอ้ยลูกสาวแม่เก่งจังเลยแม่ภูมิใจจังเลย
จะดื้อมือถือกา
Yes เก่งจริงๆ
แบมือเนี่ยแบมือ
แบมืออย่างนั้นเลยเหรอลูก คนอะไรเก่งจริงๆอ่ะลูกใครเนี่ย
เหมือนกันเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ย
เหมือนกันเลย
อันนี้
อันต่ออันต่อ
สุลาถือตำลามา ในมือมีกำไลตาสือผ้าอาตือ มาหา ลูกกับบิดา
เก่งจัง
กออึกึจออึจืดออึดือ ตออึตึปออึปึออึอึขออึขึชออึชึทออึทึผออึผึสอ สออึชึ ยออึ ยุ ลออึลึ หออือหือ หออึฮึ
เย้เก่งจังเลย
ปี
ไอ้ข้างบนน่ะ สระอะไรลูก อันนี้สระอะไรจ๊ะ
สระแอ
ค่ะ
กอแอแกจอแอเจ
มัน
ปอแอแป บอแอแบ ขอแอแข ขอแอแค
ตัวอะไรคะ
ขอไข่
ขอไข่ออกเสียงว่า
ขอแอแข ทอแอแท
ไม่ทอลูกตัวอะไรคะ
ทอแอแท
ไม่ค่ะอีกนิดนึง
ทอแอแท
ถูกต้องถอแอแถถอถุงก็ถอแอแถเนาะ
ร้อน
จ้ะอีกนิดนึง จะจบแล้ว
ทอแอแผ ฟอแอแฟหอแอแหคอแอแคงอแอแงฟอชอแอแชมอแอแม่ มอ
ถูกแล้ว
มอแอแม่ไม่เอกแม่
อ๋อถ้ามีแม่เอกอ่านว่าแม่ละลูกเก่งมาก
แม่ แม่ แม่
ค่ะ
ปี จอ
ฮะ
แบมือ
ค่ะแบมือ
งอ แง่
ค่ะ
แลดูมะแม่ ตำแย่ แพผุ กาแฟ มีแห
ถูกต้อง
ลงมาแล้ว
โอ้เย็นแล้วใช่ไหม
พ่อหนูทำการบ้านของที่ช่วยกันของคุณแม่ขอไปเล่นน้ำนะ
ได้ค่ะ
บิดา พาสีดาไปดู แพ ในแพ มี แหแหมีลู ตาแก ขางออามาดูแลตา
เก่งจังเลย
หัว วัว หัววัว
ค่ะสระอะไรลูกข้างบนสระอะไรคะ
สระอัว อัวหนูขี้เกียจอ่าน
ไม่ขี้เกียจหรอกลูกนิดนึงนิดนึงฝึกลูกฝึกจะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดนึง
หัว
เดี๋ยวชีเดี๋ยวชีเดี๋ยวชีเฮ้ยอย่าโกงดิอ่านเร็วเร็ว
เหนื่อย
อ่านบ่อยๆจะได้ฝึกคล่องๆไงลูกเห็นปุ๊บอ่านพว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 เลย
เหนื่อยอ้อ แม่เห็นเหือหนูไหม
เห็นลูกอีกนิดเดียวก็จบแล้วอ่ะขยับมา
หนูเหนื่อยไหม เขาไปอยู่ตรงนี้ ก็อัวกลัวจออัวจัวดออัวดัว ตออัวตัวปออัวปัวปออัวปัวออัวอัวขออัวขวชออัวชัว ทออัวถัว พออัวปัวฟออัวฟอสอ สออัวสัวหออัวหัว ขออัวขว
ไม่ขอลูกไม่ขอ
คออัวคัวงออัวงัวชออัวชัว
หนูอ่านเร็วแต่หนูต้องอ่านให้ถูกนะลูก
ชออัวชัวมันชออัวชัวมันชอ อัวชัว ชัวอัวชัวมันชัว ชออัวชัว ชัวเลยมันชัวเลยชออัวชัว ซออัวสัวทออัวทัวนออัวนัวมออัวมัวพออัวพัวลออัวโลหออัวหัว
ฮะ ไหนหอว่าหัว
วัววัววัว หอ
นั่น
หัวหัว
เอออ่านเร็วๆ
หัววัว
เห็นไหมหนูต้องฝึก
หัววัว หัว
ไหนหัววัว อันไหนหัวไหนวัว
วัว
อ่า
หัว
อืม
ก็หนูบอกว่า วัว วัวหัว
อืม
ได้บอกว่าหัววัว หูฟ้า
ก็ดูดิเด็กจะโกงเปล่าไง
หัว
<laughs>
วัว ตัว โต
อย่ามือบังอีลูกเอามือข้างนี้ออก
หัว
มือข้างเนี้ย อ่ะ
หัว วัวตัว โตมีเขา
อือหือ
ในโคนา มี มะ เฮ้ย มีใบบัว วีละ ตามัวสัว ผัว นาลีมีตำลายาดี หัวใจ สี อะไรคะ สี แดงไงคะ
<laughs>
แล้วข้างล่างมีสีอะไรคะสีฟ้าไงคะ
มีแถมมีแถม
เกบุญมาแล้
แล้วจะเอาออกทำไมล่ะยายบุญ
ว อันต่ออันต่อ
อันต่ออันต่อ
สระแอะ สระแอะ ก็แอะแกะจอแอะแจะดอแอะแดะ หนูอ่านถึงหน้า31แล้วค่ะ เหนื่อย
สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ ก็แอะแกะจอแอะแจะดอแอะแดะ ตอแอะแดะบอแอะแปะปอแอะแปะ อแอะแอะขอแอะแขะชอแอะแฉะ ทอแอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ลืมดู
ทอถุงทอแอะแทะ
ไม่ใช่ลูกเอาตั้งแต่หน้าเอาตั้งแต่แรกเลยอันนี้สระอะไรลูก
สระแอะ
ไม่ใช่แอะลูกสระเอะ
แอะ
สระเอะ
เอะ
เอะนะลูก
ก็เอะเกะจะเอะเจดอเอะเด ตอเอะเตปอเอะเป ปอเอะเปอเอะเอะขอเอะเขชอเอะเชทอ ถุงทอเอะเท พอเอเพฟอเอเบอเอเอขอเอเคสอเอเชทอเอเทพอเอเพฟอเอเฟสอเอเซขอเอเฮ
เดี๋ยว ดังๆหน่อยสิลูก
ขอเอเคงอเอเงชอเอเชซอเอเซทอเอเทลอ ไอตัวอะไรลอเอเละพอเอเพมอเอเมยอเอเยลอเอเละหอเอเฮ
ถูกต้อง
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
หนูเหนื่อย
พอยังอ่ะ ครูให้อ่านถึงหน้าไหนอะคะ
เดี๋ยวไปดูก่อน2 ถึง 32เฮ้ยเหนื่อย หนูเข้าไปหน้านั้นเลยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยงั้นก็จะเรียกฝึกกันลูกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ชู่ชู่ถึงไหนละ ไหนดูหน้าเท่าไหร่ อ่านจบเลยนี่นา อ่ะอ่านต่อ นิดนึงจะจบแล้ว ตาอะไร
ตา สี เต ตา สา เซ มาเซ ไป ตาสา เมาสุลา ทำ เอะอะ เกะกะไปมา
เก่งมาก
ตาสา เซ มา เซไป ในนา
ในนา
นอไอไดนออะไร
ในนา
นา
ไม่มีคำว่านาซะหน่อยเซไปในอะไร
เซ ไป นา เซไปในนา
ใน
ใน นา
ไม่มีนาเซไปในเฉยๆแล้วหนูก็อ่านคำต่อไปเลย
เซไปใน โคนา ตัว เละเทะ
ใช่แล้ว
ไม่อ่านสะกดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ เป็นการฝึกค่ะ
อะไรอ่ะ
เห็นไหมบางคำหนูยังสะกดยังออกเสียงไม่ถูกเลยลูก
หนูเหนื่อยแล้ว
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ชู่ๆเอาเพื่อนๆให้กำลังใจน้องไว้หน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย น้องไว้สู้ๆ
กอ เอะเกะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเก่งในผู้
กอเอะแกะ จอเอะเจดอเอะเดดอเอะแกะปอเอะแปะ ปอเอะแปะอเอะแอะขอเอะแข ชอเอะเชทอเอะเทพอเอะเพซอเอะเจหเอะเฮ
รู้สึกพลังเริ่มหมดแล้วนะคะ
คอเอะแคงอเอะเละชอเอะเชซอเอะเททอเอะเทนอเอะเลพอเอะเพมอเอะเมลอเอะเลวอเอะเวยอเอะเยหอเอะเฮ
โอ้ลมเย็นชื่นใจ พลังมาแล้ว พลังมาแล้ว
หเอะเฮ กอเอะแกะ ชอเอะเช ทอเอะเท
เก่งจังเลย เก่งจังเลย
บี
น้องไบร์ทสู้สู้น้องไบร์ทสู้สู้โอ้ยไม่เห็นเลยวางลงหน่อยลูก
มา มี มีแกะมี แพะ แตะ แตะ ขา แตะขา แคะ หือ แปะ ดู และ นำ มี แยะ มีแยะ
ถูกต้องลูกเก่งมากค่ะ
อ ลอ อะ กะ และ และ
ไม่กะและกระกระถูกแล้วตัวอะไรนี่
แดะ แวะ
กระแดะใช่ไหมลูก
กระ กระแดะ แวะ มา
ถูกต้อง ร้อน
บิดา มี แม่ มีแพะ และแกะ ตัวโต บิดา แวะ มาดูแพะและแกะ แพะ และแกะ มี แยะ อา อา แบะ
หืม
อาแบะ
อาแปะ
อาแปะ แคะหู
ถูกต้อง
ก็
สระอะไรลูก
สระ
แบบนี้ก็เรียกสระอะไร
เอ บวกอาบวกอะ เออะ สระเอ
ออก
สระอเฮ้ยไม่ได้เขายังไม่ได้ให้พ่อจะยังไม่เป่าสาดน้ำให้เลย
อ๋อป้าจิตจะเป่าสระน้ำให้ด้วยเหรอ
มันต้องเล่นกับน้ำ เฮ้ย เป่าเองไม่ได้ พี่เย็ด มันต้องเอาน้ำใส่ ปวดหัว
<laughs> เด็กน้อยปวดหัวค่ะคุณครูค่ะ จะจบแล้วจะจบแล้ว หนูเรียนมายังไงสระพวกเนี้ยเรียนยังลูก
เรียนแล้ว
เรียนแล้วอ่านอีกหน่อยนึงอ่ะ โอ้ยเหนื่อยเอาตอนบ่ายมาอ่านต่ออ่ะเอาแค่นี้ก่อนเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาอ่านต่อนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายไหนบอกความรู้สึกกับเพื่อนๆหน่อย
มันเหนื่อยมากเลยค่ะ
แต่เป็นไงแต่อ่านบ่อยๆแล้วเป็นไงลูก
เก่งค่ะ
แล้วหนูไบเก่งขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
เราประเมินตัวเองดิหนูว่าหนูเก่งขึ้นไหมลูก
ขึ้นค่ะ
จริงๆนะแม่ว่าหนูว่าเก่งขึ้นเยอะเลยตอนสมัยถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะคลิปแรกๆที่แม่ทำคลิปให้น้องไบร์ทอ่านหนังสือนะตอนแรกน้องไบร์ทอ่านไม่ได้เลย อ่านมั่วไปหมด ใช่ไหมคะมาวันนี้นะดูสิแม่ฝึกน้องอ่านทุกวันอาทิตย์นะคุณครูเขาจะให้การบ้านนะลูกไหนยกหนังสือมาคุณครูเขาจะให้อ่านกลับหัวลูกกลับหัว กลับหัวหนังสือภาษาไทยเนาะคุณครูเขาจะให้อ่าน ให้การบ้านมาให้ฝึกอ่าน ทุกวันอาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์น่ะแล้วก็ไปส่งคุณครูวันจันทร์ใช่ไหมลูก เนี่ยแม่ก็พาน้องอ่านอย่างนี้นะคะทุกวันทุกวันทุกวันอาทิตย์เลย
ทำหัวแบบนี้เหรอ
<laughs> จะกลับหัวไม่กลับหัว นี่แหละ แล้วน้องไบร์ทเขาพัฒนาขึ้นเยอะเลยเห็นไหมถ้าเพื่อนๆดูคลิปแรกๆมาเนาะจนถึงคลิปเนี้ย เขาผสมคำแล้วก็อ่านได้แล้วนะแม่ภูมิใจมากๆเลยวันนี้เหนื่อยแล้ววันนี้ครูให้อ่านทั้งเล่มเลย อ่านตั้งแต่หน้าแรกคงเหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวตอนบ่ายมาอ่านต่อเนาะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนี่ก็เก่งแล้วรักนะลูกนะ โอ้บ๊ายบายค่ะ
อ่านภาษาอังกฤษจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตอนบ่ายไปอ่านภาษาอังกฤษกันแล้วก็อ่านภาษาไทยส่วนที่เหลืออีก 4-5 หน้าเนาะโอเคบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยรักนะคะทุกคน
แม่หนูขอเล่นน้ำ
จุ๊บจุ๊บ
ได้ยังเนี่ย ฉันเหนื่อย
ไปขอพ่อแล้วกัน